ไปอยู่ 3 ปีค่ะ ในข้อมูลนี่ส่วนสูงเท่ากันนะคะ แต่จากที่เห็นเดาเกมว่าเควินตินน่าจะหมัดหนักแล้วค่ะ ก็พยายาม
เดินเข้ามาครับจังหวะนี้
ทั้งคู่ก็ นี่ค่ะแข้งขวาสูงของยอดแสนไกลไปค่ะ ทั้ง
ครับดูน้ำหนักอาวุธไปก่อนครับ จับไว้โอ้ศอกกลับครับโอ้โหสวยงามแม่ศอกกลับจะยอดแสนไกลครับ แม่เควินตินนี่ ถึงกับวิบครับเควิน เดินเข้าหาครับแตะนวมไปก่อนครับ แตะไว้ก่อนครับวัดระยะครับวัดระยะเควินตินจะเข้า
รับชมกันต่อบนเวทีค่ะ
ไปครับแข้งขวาวางมาก่อนครับยอดแสนไกลครับหมัดซ้ายเจอแข้งขวาดักครับแข้งซ้ายมาครับเควินตินครับ เควินตินนี่พยายามจะเข้ามาใช้มันครับ โอ้จระเข้ฟาดหางครับเควินตินครับแหมสวยงามครับแต่ว่าแบบ เฉียวๆครับยังไม่โดนเต็มแข้งครับ
คู่นี้เริ่มเห็นท่ายากกันแล้วนะคะแม่
มันต้องแบบนี้ครับมวยไทยครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับมีไว้ก็เอามาใช้ซะครับเล่นนะครับ
ใช่ค่ะ
เจอกับแชมป์แม็กมวยไทยเก่าครับโอ้โหเตียวเตะเจาขาไปครับระวังครับอย่าลาวๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืน
เขานี่ฝึก MMA มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ หลายปีมากแล้วค่ะ เขาบอกว่าฝึกตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยนะคะ แต่ว่ามวยไทย โอ้โห ช่วงปลายยก เอา End of round 2
คังช่วยพอดีครับเรามาดูว่ายกนี้จะเป็นยังไงครับ
โอ้โห ทางด้านยกที่ผ่านมานั้นเควินตินนี่สาดแข้งไปชายโครงของยอดแสนไกลนะคะ โอ้โห แล้วปล่อยหมัดย้ำเข้าไปเล่นเอายอดแสนไกลนี่ออกอาการพือโชอย่างที่โค้ชเชว่าค่ะ แล้วนี่ค่ะเควินตินก็พยายามจะมาไม้เดิมเลยค่ะ แบบเดิมเลย
ต้องดูครับแหม่ระวังนี้ครับ จังหวะต้องดีการป้องกันต้องดีครับมัน1 2 3 4 5 6ครับโอ้โหรวมมันเป็นเชือกเควนตินเจอศอกไปจากยอดแสนไกลเควนตินยังได้อยู่ครับแหมวางแข้งลำตัวครับเควนติน
ทางด้านของ ยอดแสนไกลนะคะ จะเปิดตำราอันไหนรับต้องมาดูกันค่ะ เพราะเจ้าเควินตินนี่เร็วเหลือเกินค่ะ
มาครับจังหวะนี้ครับ ขู่ไว้ก่อนครับขู่ไว้ก่อนครับ หาช่องในการเข้าทำครับ เล็งไว้วางแข้งซ้ายไปก่อนเปิดไปก่อนตามด้วยหมัดขวาครับเควนติน ยอดแสนไกลว่ายังไงครับยอดแสนไกลครับ ยอดแสนไกลยังไม่กล้าออกอาวุธครับ แม่ครับเควนตินเป็นฝ่ายยังโอ้ยอดแสนไกลวางแข้งขวาไปแล้วครับ มีโต้หนึ่งจังหวะครับยอดแสนไกล
โอ้โห อย่างที่ทายกันไว้เลยจริงๆนะคะว่าควินตินนี่ดูจากลักษณะของกล้ามเนื้อแขนและหลังนี่มัดหนักนะคะ แล้วก็เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วค่ะว่า ยอดแสนไกลนี่โดนเข้าไปก็มีอาการยุบย่อให้เห็นเหมือนกัน
มาครับเข้าหาครับวางแข้งขวาครับจับไว้ได้แล้วแม่จะเตะลงครับไม่ลงครับกรรมการเข้ามาแยกครับ กรรมการธนพลล้ำสุนิการ จังหวะนี้ครับเข้ามาครับแข้งขวาโดนดักไว้ครับ กันสวยโอ้หมัดขวาตรงครับยอดแสนไกลครับ เควินตินก็ต้องป้องกันไว้ครับเควินตินครับ เหลาไม่ได้ครับจังหวะนี้
โอ้โหนี่เป็นการช่วงชิงจังหวะกันนะคะคู่นี้ โอ้ยจิ้มท้องไปค่ะควินติน เสียงดังปักเลยนะคะโอ้ยหมัดหลบได้ค่ะควินติน
เอาละครับเหมือนยอดแสนไกลจะฟื้นครับเอา แม่โดนขัดขาลงไปก่อนครับ ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่ครับหมัด1 2 3ครับเควินตินครับยังไงครับจังหวะนี้ครับ ยอดแสนไกลต้องล็อกไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมา
โอ้โหลุกขึ้นมาในยอดแสนไกลถึงกับเป่าปากเลยนะคะเอ้า จิ้มซ้ายเข้าหน้าไปค่ะเมื่อกี้ถึงกับต้องนับเลยค่ะ First count.
ไหวไหมครับ ไม่ไหวครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
The athlete cannot continue contest. The referee stop the fight. ขอพวงมาลัยให้หน่อยค่ะขอพวงมาลัยให้ควินตินหน่อย And the winner is Quintin. แสดงความยินดีกับควินตินบางเทามวยไทย